สวัสดีครับเจมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา ขายอะไรเดีย ขายของเก่าแล้วกันวันนี้นะครับ ก็เป็นของเก่าที่ไม่ได้กลับมานานมากนะครับ แล้วก็มีการเปิด ให้โหวตด้วยนะครับใน Discord ใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord ของ Garena Free Fire นะครับ ก็ไปเข้าด้วย เพราะในนั้นเนี่ยก็จะมีการแบบ ใบ้ๆแจกๆอะไรเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ไปลองเข้าดูนะครับ อย่างนี้ความจริงแล้วมีการทำโพลสำรวจนะครับใน Discord ว่าอยากให้หมัดอะไรกลับมา แล้วก็น้องๆก็โหวตหมัดอันนี้กลับมานะครับ เราก็เลยเอากลับมานั่นเองนะ ความจริงไม่ต้องไปเมนนะครับในเพจเพิ่งเพจพี่อะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยนี่มานั่นนี่มาหน่อย ไม่อะถ้าถ้าเขาอยากได้ความคิดเห็นเดี๋ยวเขาถามเองนะครับ ทั้งทางผ่านทางเพจหลักหรือว่าทางแบบ Discord โพลอะไรเงี้ยนะ เข้าใจปะไม่ต้องไปเมนเมนมากก็ไม่ได้กลับ อยากให้กลับเวลาที่เขามีให้โหวตก็ไปโหวตนะครับ อันนี้ก็จะกลับมาก่อน อันหนึ่งก็มีโอกาสกลับมานะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องรอ ไปก่อนนะครับ ต้องบอกว่า ปีนี้ หมัดตัวนี้เนี่ยเป็นหมัดตัวแรกที่วนกลับมาขาย ทั้งปีเนี้ยประมาณเก้าเดือนยังไม่มีหมัดเก่าวนกลับมาขายเลยมั้งเนี่ยเป็นตัวแรกนะครับ ปีนี้มีแต่หมัดใหม่ๆเข้ามาขาย หมัดเก่ายังไม่มานะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้ไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบหน้าเนี่ยเมื่อไหร่มันจะกลับมานะขนาดปีนี้คือแค่วนของเก่านี้คือแค่เอากลับมาแค่อันเดียวนะ อันเดียวนะ อันอื่นยังไม่กลับมาเลยนะ แล้วคิดดูกว่าไอ้อันอื่นมันจะวนกลับมาวนวนวนกลับมากว่าจะถึงคิวไอ้ตัวนี้กลับมาอีกโอ้ แก่พอดีนะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อซะนะครับ ซื้อซะ ตัวนี้ครับก็จะมาเป็นหมัด น้ำแข็งนั่นเองนะครับ หรือว่า Hailstone Fist แล้วก็ไม่ได้มาแค่หมัดอย่างเดียวนะครับ จะมีคาตานะมาด้วย แล้วก็ยังมีของอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มาในกิจกรรมเดียวกันนะ ตัวกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม กาชาแบบ สามเหรียญนะครับ ก็คือน้องสะสมหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญแล้วก็จะได้ของต่างๆนะครับ ซึ่งที่สองเหรียญนะครับ ก็จะได้ตัว คาตานะ แล้วก็สามเหรียญจะได้หมัด ส่วนในตู้นะครับ นอกจากคาตานะและหมัดเนี้ยก็จะมีอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เช่น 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 ไปดูกันเลยตัว backpack หรือว่ากระเป๋าที่เป็นปีกนะครับ ตัวนี้ก็สวย ไม่ใช่ปีกนี้ เป็นปีกแบบเวอร์หน่อย ปีกแบบสีดำทอง ปีก angelic เดี๋ยวว่า เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในคอลเลคชัน Angelic ด้วยนะครับ เป็น Trempus Angelic นี่ก็จะมีตามนี้ ก็จะมี กระเป๋าปีกแล้วก็มีไอซ์วอลสามอันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ให้ดู นี่คือที่เลเวลหนึ่ง ปีกก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ พอเลเวลสองปีกก็จะเพิ่มมาเริ่มใหญ่อลังการขึ้น แล้วก็เลเวลสามปีกก็จะใหญ่มาก ใครจำปีกตัวนี้ได้มันมีท่าทางปีกนะครับ ล่าสุดที่เปิดจำหน่ายไปก็จะเป็นท่าทางปีกของตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาทำเป็นท่าทางปีก ก็เป็นอีกปีกหนึ่งที่ค่อนข้างโด่งดัง โดยเฉพาะฝั่ง ผู้เล่นแบบแถวลาตินอเมริกาบราซิลอะไรอย่างงี้นะครับ ว่าชอบแบบเซตนี้มาก ของไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะแบบ คือเห็นบ้างในโซนนะเอาไปแอคสาว แต่ว่าในการเล่นจริงไม่ค่อยเห็นเพราะว่ากลัวบัง หรือว่ากลัวศัตรูจะเห็นเราก่อนนะครับ ก็จะใช้กระเป๋ากันเล็กๆหน่อย อันนี้ก็จะอยู่ใน ตู้นี้ด้วยกันนะครับ ตู้นี้ก็จะ มาตั้งแต่วันที่ลืมบอก เก้า ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ มีเวลาประมาณ สอง อาทิตย์ในการเล่นเกมนะครับ เล่นกิจกรรมตัวนี้ ช่วงนี้มีไหมนะ เปิดให้ดูกันดิ ช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมอันนี้ อ่ะมีมีมีนี่อันนี้อันนี้กาชาสามเหรียญนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มเล่นดูดีกว่านะครับ ก็ หนึ่งเหรียญก็จะได้เป็นแบบพวกตั๋วกาชาหรือว่าอะไรธรรมดานะครับ ที่สองเหรียญนะครับ น้องจะได้เป็น อะไรวะ ครับแป๊บ ได้เป็นคาตานะนะครับ คาตานะตัวนี้ก็เป็นคาตานะที่ออกแบบจากประเทศไทยเข้าไปนะครับ มีผสมผสานความเป็นไทย นะ แล้วก็ ความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้าไปด้วย น้องจะเห็นพี่ใส่คาตานะตัวนี้ค่อนข้างบ่อย เป็นคาตานะ Wolf Spirit หรือว่าวิญญาณหมาป่า ตอนที่เข้ามาก็เข้ามากับรอยสักหมาป่านะครับ แล้วก็มีรอยสักตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เท่รอยสักขาว ไม่ค่อยมีใครใส่ เรื่องของน้องพี่จะใส่นะครับ นี่เท่ ชึบดูให้ดู แล้วจะเป็นคาตานะสีเงินดำแล้วก็ทองนะครับ เน้นสามสีหลัก ตัววิญญาณนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีวิญญาณหมาป่าวนอยู่สองตัวเห็นปะ เป็นวิญญาณสีขาวกับวิญญาณสีดำ ถือที่หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปัง อย่างเท่ ส่วนอีกอันนึงนะครับ พอได้ครบสามเหรียญนะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือตัว skin หมัดนั่นเอง skin หมัดที่มารอบนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นหมัดน้ำแข็งนะครับ นี่ตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งหมัดที่ มีคนรอค่อนข้างเยอะนะครับ รอค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกไปว่าก็ซื้อซะนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ซื้อแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาอีก เนี่ยอย่างปีนี้ก็ยังไม่มีหมัดเก่าๆวนกลับมาก็มีตัวนี้ตัวแรกนะครับหมัดอื่นๆก็รอต่อไปแต่ว่าบางตัวก็จะ ไม่ได้กลับมาแล้วนะครับบางตัวเป็นหมัดแรไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาก็ช่วยไม่ได้ใครที่ไม่เชื่อว่ามันแรก็แล้วแต่น้องเอาจริง ที่เก็บพูดละ ไม่ได้หรอกพี่เดี๋ยวมันก็กลับมาในปีนี้เดี๋ยวปีหน้ากลับมาก็แล้วแต่น้องนะครับไม่เชื่อมันก็ซื้อตามนั้นนะช่วงนี้เคยเห็นว่าหมัดวันพันแมนกลับมาปะล่ะโอ้ไม่เคย ตามใจไม่ซื้อก็อย่าซื้อนะครับตอนนี้ช่วงนี้ของ Devil May Cry นะครับก็เป็นเปิดขายรอบสุดท้ายนะครับก่อนมีของแร ไม่ซื้อตามใจเออ นะ ไหนๆก็เวลาเหลือนะครับมาลองสุ่มสักนิดอยากรู้เหมือนกันว่า สามเหรียญเนี่ยจะเท่าไหร่ครับ อันนี้อ่าราคาจะต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งกับห้าครั้งใช่ป่ะแต่ว่าของตัว หมัดเนี้ยจะเป็นหนึ่งครั้งกับสิบครั้งนะครับหนึ่งครั้งอยู่ที่ สิบเก้าเพชรแล้วก็สิบครั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร ขอสุ่มสัก สี่ก่อน สิบแล้วกันนะ สามอ่ะ มีสามมาหนึ่งอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยเก้า สิบ นี่คือแปดร้อยเพชร ไปเร็วไป ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มา หนึ่ง สาม มาแล้วอือหือ เหมือนจะหยุดแต่ไม่หยุดมาหยุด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  อย่างสี่ ห้า ยังไม่มาอีกเหรอ ไม่เกิดยัง ยังไม่มาอีกเหรอ ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้ โอ้ เฮ้อ ไอ้ดีบัฟปะเนี่ย ยี่สิบรอบปะนะ โอ้โห นี่ก็คือโดนไปประมาณยี่สิบรอบ ยี่สิบรอบก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชร ก็ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เพชรก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะครับ ถ้าตีเป็นอันนู้นก็อันนู้นก็คือจะหมุนน้อยกว่า เพราะอันนู้นมันหมุนทีละสิบอันนี้หมุนทีละห้า อู้ อยากได้อยากโดนก็ไปได้นะครับเก้าไม่ใช่เก้าวันที่ สิบ ไม่เก้านะถูกแล้วถึงยี่สิบสี่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว